สวัสดีครับ ผม chakkree_tools แห่งช่อง Civil Engineering Studio นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวตัว Extension สำหรับ SketchUp นะครับ chakkree_tools รุ่นล่าสุดนะครับ เดี๋ยวจะออกรุ่นแล้วนะครับ รุ่น ศูนย์จุดหนึ่งจุดสิบ นะครับ อ่าตอนนี้ก็เป็นรุ่นระหว่างทดลองพัฒนานะครับ ก็ใช้งานกันไปก่อนนะครับอ่านี้เราก็มาดูกันว่าในรุ่นจุดหนึ่งจุดสิบ ตัวนี้นะครับ ปรับปรุงอะไรไปบ้างนะครับ ก็จะทำการปรับปรุงหัวข้อแรกก็คือตัวเส้นกริดนะครับ เส้นกริดตัวนี้สามารถแสดงผลออกมาเป็นหน่วยเมตรก็ได้ หน่วยมิลก็ได้นะครับ ตาม Model Info ที่ตั้งเอาไว้นะครับ อันดับที่สองที่ทำการปรับปรุงก็คือปุ่มหน้าตัดคาน ทู ดี นะฮะ สามารถสร้างหน้าตัดคาน ทู ดี โดยการใส่เหล็กเสริมพิเศษได้ครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็สุดท้ายตัวนี้ตัวค่อนข้างสนุกครับ ก็คือ tool ใหม่ฮะ อันนี้ผมเพิ่มปุ่ม tool ใหม่ขึ้นมา จะเป็นปุ่มสำหรับสร้างโมเดลสามมิติของคาน แล้วก็เหล็กเสริมด้วยนะครับ จากหน้าตัดคาน ทู ดี ที่เลือกเอาไว้จากปุ่มในตัวที่สองตัวนี้นะครับ ก็พัฒนาตัวนี้เสร็จก็นึกได้ว่า เอ๊ะทำไมไม่ทำ ทรี ดี เลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ เอาละเราก็มาดูลักษณะกันนะครับว่าเป็นยังไงต่อไป จากปุ่มตัวนี้ก็จะเห็นว่าปุ่มเมนูนะครับ เมื่อติดตั้ง extension ไปแล้วหน้าตามันก็จะเหมือนเดิมหมด มีปุ่มตรงนี้ฮะ ก็คือเป็นปุ่มเป็นคานสามมิติเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะ นอกนั้นก็จะเป็นปุ่ม tool เดิมๆนะฮะ เรามาดูความสามารถตัวแรกก่อนก็คือตัวเส้นกริดนะครับ ในตัวเส้นกริดถ้าเราทำการกดปุ่มตัวนี้คุณก็จะเห็นได้ว่ามันจะปรากฏหน้าตาเหมือนเดิม เวลาป้อนคงป้อนเหมือนเดิมก็คือหน่วยป้อนให้กำหนดเป็นมิลนะครับ เนื่องจากตัวนี้ผมใช้เป็น เอช ที เอ็ม แอล Dialog ก็เลยยังไม่ได้ปรับนะครับอ่าดังนั้นตรงนี้มันต้องดูแลเอาเองก็เลยยังไม่ได้ปรับอะไรให้ป้อนเป็นมิลไป แต่ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ มันจะออกมาเป็นเมตรก็ได้เป็นมิลก็ได้ขึ้นอยู่กับค่าดังต่อไปนี้ครับ เมื่อเราเปิดตัวเมนู Windows slash Model Info เราก็จะเห็นว่ามี Dialog Model Info แล้วเราไปเลือกที่บริเวณ Unit นะฮะ ในนี้ผมใช้เป็นรุ่น สองพันสิบเจ็ด ถ้าเป็นรุ่น สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เมนูจะต่างกันนี้นิดนึงนะฮะ แต่ว่าหลักๆก็คือตั้งพวก Length Unit ไว้นะครับ อันนี้ผมถ้าเกิดเราปลดเป็นเมตร แล้วก็ใส่ Unit มาเป็น สองตำแหน่งนะครับ นี้ปลดหน่วยนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีตัว M โผล่เข้ามานะครับ Display Unit ถ้าใครชอบมีตัว M ก็คลิกถูกตรงนี้ลงไปนะครับ เมื่อทำการรันออกมาแล้วก็เห็นได้ว่ามันก็จะแสดงหน่วยออกมาเป็น สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตรเลยครับ ถึงแม้ว่าเราจะป้อนเป็น สามพัน ก็ตามนะครับ มันก็ออกมาเป็น สามจุดห้าห้า อย่างเงี้ยฮะ สาม ป้อนไป สามพัน ออกมา สามพันห้าร้อย ครับ ไม่ต้องมาเสียเวลา edit หรือแก้ต่อไปนะครับ แต่ถ้าใครตั้งหน่วยเป็นมิล มันก็จะได้คำรับคำตอบมาเป็นมิลฮะ แล้วแต่ Model Info นะครับ ป้อนเหมือนกันแต่จะได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันฮะ ตามแต่จะตั้ง ดังนั้นถ้าใคร set up Model Info เป็นอะไร ผมก็จะให้มันออกตามนั้นไปเลยนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็คือเป็นของเส้นกริดที่ปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับ คราวนี้มาดูอีกอันหนึ่งก็คือตัวปุ่มของหน้าตัดคานสองมิติฮะ ในเวอร์ชันที่แล้วได้แต่เหล็ก main ใช่ไหมครับ แต่ในเวอร์ชันนี้นะครับผมขยายเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีตัวแปรที่จะต้องป้อนเพิ่มค่อนข้างมากเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างตัวค่า default นะครับที่ผมเซตเอาไว้ก็คือเหล็กหลักบนสอง เหล็กเสริมพิเศษบนศูนย์ไปก่อน แล้วก็ใส่เหล็กในตัวเสริมหลักพวกนี้ครับ ก็คือด้านล่างสองเส้นพอกดโอเคจะได้หน้าตัดดังแสดงตัวนี้ครับ แต่ถ้าเราปรับปรุงใหม่นะครับนี่จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวโทษทีเดี๋ยวขออธิบายตัวนี้ก่อน เอ่อสองตัวบนนะครับ B กับ H ก็คือความกว้างนะครับ ถ้าใครเซตตัวนี้เป็นเมตรหน่วยจะออกมาเป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสอง ถ้าใครเซตเป็นเมตรตัวนี้ออกเป็น ศูนย์จุดสี่ พอดีตัวนี้ผมปรับเป็นมิลนะครับ งั้นใส่ได้เลยครับ cell input ตัวนี้ผมปรับเป็น length แล้วนะครับ ตามคำแนะนำของ เว็บ developer ของตัว SketchUp เขาแนะนำให้ใช้การตั้ง default เป็น length ผมลองปรับดูแล้ว โอเค work มากฮะ ก็เลยเขียนโค้ดออกมานั้นมันจะออกมาเลย แต่มันจะมีข้อเสียนิดนึงคือยังไม่ค่อยกลางอะไร เดี๋ยวผมจะต้องไปปรับเพิ่มอีกแล้วกันนะครับ อ่าต่อมานะครับที่ปรับปรุงเพิ่มไปคือระยะหุ้มนะฮะ ถ้าป้อน ยี่สิบ มันจะเว้นไว้ประมาณ ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวข้อมูลตัวนี้มันจะถูกติดเข้าไปในโมเดล แล้วก็เอาไปใช้ต่อในตอนสร้างสามมิตินะครับ ต่อมานะครับเหล็กเสริมหลักก็คือเหล็กบนนั่นเองฮะใส่สองเส้นได้สองเส้น เดี๋ยวจะมีอยู่สองแบบก็คือสองเส้นกับสามเส้นนะครับ มีแค่นี้นะครับสำหรับเหล็กเสริมหลัก ต่อมานะครับเหล็กเสริมหลักล่างก็คือจะใส่สองเส้นก็เป็นสองเส้น ถ้าใครใส่สามเส้นเดี๋ยวออกมาเป็นสามเส้นนะครับอ่าต่อมานะครับถ้าเราใส่เป็นเหล็กเสริมพิเศษยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เหล็กบนสองนะครับแล้วก็เราเพิ่มไอ้ตัวเหล็กเสริมพิเศษ ตัวเหล็กเสริมพิเศษตัวนี้ก็จะถูก add เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ถูกเติมเพิ่มเข้าไปสองกับหนึ่งน่าจะใส่ประมาณนี้นะครับเหล็กเสริมล่างถ้าผมใส่เหล็กบนเหล็ก main สองเหล็กเสริมพิเศษสามมันก็จะบวกเข้าไปแบบนี้ครับก็บวกเหล็กเสริมพิเศษเข้าไป ซึ่งอันนี้เราไม่ต้องมานั่งบวกเองนะครับเจ้าตัวปุ่มตัวนี้จะทำการสร้างให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งตัวนี้ผมก็คิดว่ามันเป็นหน้าตัดแบบ typical ที่เราใช้งานกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่ครบแต่ก็ดีกว่าวาดเองทั้งหมดนะครับ ก็ทดลองดูครับ อ่านี่ก็คือที่ผมทำนะครับ main สองส่วนใหญ่จะเป็น main สอง main สอง add หนึ่งได้หน้าตาแบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็น main สอง add สองครับ main สอง add สองต่อมา main สอง add สามฮะแล้วก็ main สอง add สี่เส้นนะครับ add เสริมพิเศษสี่เส้น main สองเส้นอ่าก็จะมีจำกัดเท่านี้นะครับ ถัดไปถ้าเราเป็น main สามนะครับ ถ้า main สาม add หนึ่งอันนี้มันไม่รู้จะไว้ตรงไหนก็เลยชิดริมไว้ก่อนอ่าต่อมานะครับถ้าสองเส้นก็ balance นะฮะ main สาม add สองส่วนตัวนี้ main สาม add สามเนี่ยวางสองชั้นเลย ส่วนนี้ main สาม add สี่พอดีเนื่องจากว่าเป็น input dialog ลบไม่ได้มันก็ต้องบวกเพิ่มเข้าไปซึ่งก็คงไม่ค่อยนิยมฮะสอง section ตัวนี้มัน unsymmetry คนจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราทำไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีปุ่มใหม่ตัวนี้ฮะที่เพิ่มเข้ามาคือปุ่มคานสามมิตินะฮะเจ้าตัวปุ่มคานสามมิติตัวนี้วิธีใช้งานคือให้เลือก section ที่เราสร้างจากปุ่มคาน ทู ดี เมื่อสักครู่นี้ฮะสร้างยังไงก็ปล่อยไปเลยแล้วเราก็เลือกมันไว้ เมื่อเลือกเสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม ตัวสร้างคานสามมิติจะปรากฏ dialog ขึ้นมา เมื่อปรากฏ dialog ขึ้นมาให้เราป้อนว่าเราต้องการสร้างคานยาวเท่าไหร่ อย่างตัวนี้ก็ประมาณสามเมตรแปดสิบเซนนะครับ แล้วก็ชนิดปลายเหล็กที่หัว เดี๋ยวบอกอีกทีแล้วกันนะฮะ แล้วก็ระยะยื่นฮะ มันยื่นออกจากตัวเนื้อคอนกรีตเท่าไหร่ คือเวลาเราเขียนเสร็จ เราใช้คานคอนกรีตชนแค่ขอบเสาเหล็ก แต่มันต้องยื่นเข้าไปในเสานะครับ ดังนั้นมันต้องยื่นเข้าไป ระยะยื่นตัวนี้ติดลบได้ ถ้าติดลบก็คืออยู่ในเนื้อคอนกรีต ถ้าเป็นบวกก็คือยื่นออกนอกเนื้อคอนกรีตนะครับ ก็มีสองปลาย ปลายด้านหัวกับปลายด้านท้าย เดี๋ยวด้านนี้เรียกหัวด้านหลังเรียกท้ายนะครับ แล้วก็ระยะหยุดเหล็กเสริมพิเศษด้านล่างนะครับ อันนี้ผมพัฒนาแค่เฉพาะเหล็กเสริมพิเศษด้านล่าง ด้านบนยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ปล่อยเวอร์ชันออกไปก่อนนะครับ อย่างน้อยก็ดีกว่าวาดเองฮะ ส่วนระยะเบรกเหล็กเสริมพิเศษนะครับ มีสองอันก็คือ L ส่วนแปดกับ L ส่วนเจ็ด ใช้ไปก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆ น่าจะกรอกเป็นตัวเลขได้สำหรับในอนาคตตอนนี้ก็เอาไปทดลองดูก่อน ต่อมานะครับ เมื่อเราทำกดโอเคปั๊บนะครับ มันก็จะทำการสร้างเป็นคานสามมิติออกมาจะเห็นได้ว่าตรงนี้เมื่อผมเลือกเดี๋ยวผมจะ demo ให้ดูนะฮะพอเลือกปุ๊บได้คานออกมาเลยครับ ตามนี้ฮะหน้าตาตามนี้เลย ก็ยาวสามเมตรแปดสิบนะครับ ซึ่งเมื่อเรากดเข้าไปนะครับ ข้อมูลตัวนี้ก็จะเอามาสร้างฮะถ้าคุณใส่เข้าไปเมตรเดียวมันก็จะออกมายาวเมตรเดียวฮะ ต่อมานะครับก็คือเป็นส่วนหัว ตรงนี้ผมจะเรียกฝั่งหัว ดังนั้นเดี๋ยวจะใส่เหล็กฝั่งหัวกับฝั่งท้ายนะฮะ ด้านหน้าคานผมเรียกด้านหัวแล้วกัน ด้านนี้เรียกว่าท้ายจำไว้แล้วกันฮะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไว้เซตความยาวที่ยื่นออกมานะครับงั้นระยะยื่นทางหัวเนี่ยฮะ อย่างนี้ออกมาเท่าไหร่ก็คือออกมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรหรือประมาณ สิบห้า เซนฮะ อันนี้ถ้ายื่นเท่าไหร่ก็คีย์เข้าไปฮะ อย่างถ้าเอาไปชนประมาณเสาก็ประมาณสัก สิบ เซนกันแล้วกันฮะ นี่เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวผมจะแยกเหล็กบนเหล็กล่างให้มันยื่นไม่เท่ากันนะครับ ในเวอร์ชันนี้ก็เอาไปทดลองดูก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งได้ไอเดียทดลองดูนะครับ ไปลองทำดูเอาละครับ ระยะยื่นหัวใส่เข้าไป หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร ระยะยื่นหัวด้านท้ายก็อยู่ด้านท้ายนะครับ ทีนี้ไอ้เจ้าตัวชนิดเหล็กเสริมที่ปลายนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมเลือกถ้ากดโอเคเมื่อไหร่ก็คือบนตรงล่างตรงนะตรงบนบนคือตรงล่างตรงนะก็คือเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าใครเลือกเป็นหมายเลขสองนะครับ ก็จะได้เป็นเจ้าตัวงอบนงอฉากครับ ตัวบนงอฉากและล่างก็งอฉากฮะงอฉากบนและล่างงอแบบนี้ พอดีงอแล้วมันติดกันนะฮะผมก็เลยคำนวณตัวนี้ให้มันหลบนิดนึงนะครับนั้นทุกตัวจะหลบตัวนี้หมดไปเลย เดี๋ยวอนาคตผมค่อยคำนวณดูว่าถ้ามันไม่ชนกันแล้วให้มันไม่หลบอันนั้นก็ต้องเพิ่มอัลกอริทึมในอนาคตนะครับ ตอนนี้ทนไปก่อนแล้วกัน อันนี้ก็เอาไปทดลองสร้างเล่นสนุกๆนะครับ ตอนนี้ก็เรียกว่าข้อจำกัดมันยังค่อนข้างมากครับ ก็คือได้ตามที่เป็นไปก่อนนะครับ ตอนนี้มาดูเบอร์ต่อไปคือเบอร์สามฮะเบอร์สามก็คือข้างบนงอฉากข้างล่างตรงนะครับ เผื่อมันจะไปชนชนกันนะครับ เราก็เลยเอาเป็นแบบรุ่นนี้ รุ่นนี้เหมาะสำหรับโซนที่ไม่มีแผ่นดินไหวนะฮะบริเวณ support rim เนี่ยมักจะเป็นโมเมนต์ลบนะเมื่อเป็นโมเมนต์ลบเหล็กรับแรงดึงจะอยู่ด้านบน เหล็กรับแรงดึงอยู่บนเราต้องการตัวนี้ถอนมันต้องการระยะฝังค่อนข้างมากก็เลยใช้เป็นตัว hook ตัวนี้ถ้าเป็นแรงอัดเนี่ยเราต้องการระยะฝังที่คำนวณออกมาแล้วก็คือจะไม่สูงเท่ากับการดึง ดังนั้นมันจะเป็นระยะแบบไม่ต้องงอฉากงอ hook ก็ได้ฮะก็จะได้ระยะฝังที่พอเพียงนะครับ อันนี้ต้องไปคำนวณดูเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ถัดไปนะครับ ถ้ามีเหล็กเสริมพิเศษนะครับ หน้าตัดคานตัวนี้จะถูกสร้างโดยอัตโนมัติฮะ ซึ่งในอัลกอริทึมเมื่อกดปุ่มมันจะไปดึงออกมาอัตโนมัติครับ แต่ว่าได้เฉพาะเหล็กล่างนะฮะ เฉพาะเหล็กล่าง เพราะว่าตอนนี้ผมตั้ง concept ไว้ คือตอนทำครั้งแรกผมคิดว่ามันเป็นคานช่วงเดียวฮะ จินตนาการเป็นคานช่วงเดียวลืมไปว่าตอนทำงานจริงๆแล้วคานมันต้องวางต่อเนื่องต้องมีเหล็กรับโมเมนต์ลบบริเวณ support อันนี้เดี๋ยวค่อยไปหากลยุทธ์แล้วกัน เอาเป็นว่าได้เฉพาะโมเมนต์บวก แล้วตรงกลางคานถ้ามีโมเมนต์ลบมันไม่ค่อยเจอครับ ผมก็เลยยังไม่ได้พัฒนานะฮะ ดังนั้นถ้ามีโมเมนต์ลบแล้วเอาไป run นะครับ มันก็จะเตือนไว้ว่ามันเป็นคานช่วงเดียวนะครับ เพราะนั้นแบบจำลองตัวนี้ทำเฉพาะเหล็กเสริมพิเศษด้านล่างนั้นไม่ได้ทำกรณีเหล็กเสริมบนนะฮะ ล่างบนพร้อมกันนั้นค่อยว่ากันอีกทีงั้นเคสแบบนี้จะยังไม่ค่อยเจอ หรือถ้าใครมีใครใช้เคสนี้น่าจะออกแบบแบบ working ถ้าออกแบบ ultimate จะไม่ค่อยเจอเหล็กบนเป็นแบบไอ้ steel beam เจอค่อนข้างน้อยฮะ เดี๋ยวค่อยมา discuss กันอีกทีใน ฟอรัมของเพจแล้วกันนะครับ ในเพจเราค่อยไปดูว่าใครต้องการตัวนี้เพิ่มเติมค่อยว่ากันอีกทีฮะ เพราะการออกแบบคานต่อเนื่องมันค่อนข้างมีปัจจัยค่อนข้างเยอะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน ปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆไม่เหมือนกันตรงนี้อาจจะต้องออกแบบอะไรบางอย่าง เช่นใช้ rebar skip run ช่วยกันแล้วกันนะ เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ถ้า run เพิ่มผมก็แนะนำว่าเอา rebar skip run ไปก่อนกันแล้วกันฮะ ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดลอง run ตัวโปรแกรมกันนะครับ เอาละครับมาที่ตอนนี้ผมติดตั้งchakkreeToolsรุ่นตอนนี้นะครับ เช็ครุ่นเลย ตอนนี้ผมติดเป็นรุ่นจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ฮะจุดสิบแล้วกันนะฮะจุดหนึ่งจุดสิบฮะเรียกเป็นจุดหนึ่งจุดสิบแล้วกันนะคาดว่าจะออกรุ่นยังบวกลบนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าอาจจะวันนี้พรุ่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ ก็คาดการไว้ไปวันที่ยี่สิบเอ็ดไว้ก่อนหรือถ้ามันติด bug ก็อาจจะออก late นิดนึง ตอนนี้เท่าที่ test ดูก็ยังไม่เจอนะฮะก็ปรับ bug บางตัวไปแล้วก็น่าจะพอได้เดี๋ยวว่ากันอีกทีละกันเอาละมาลองไล่ดูกัน เมื่อติดตั้งรุ่น สิบ แล้วก็จะเห็นได้ว่ารุ่น สิบ ตัวนี้มันก็จะมีตัวปุ่มต่างๆเหมือนเดิมฮะตัวนี้ก็เป็นปุ่มแบบเดิมแบบเดิมแบบเดิมหมดไม่พูดแล้วกันฮะเรามาดูตัวใหม่กันเลยแล้วกันฮะตัวเส้น grid ฮะงั้นจะเห็นว่าพอเราสร้างเส้น grid ตัวนี้นะครับพอสั่งสร้างเส้น grid ปั๊บมาออกมาเลยครับมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรโผล่มาได้ไงเนี่ยมันโผล่มาตามโมเดลของเราฮะเพราะว่าตอนนี้ผมตั้งที่ Model Info ใครมาที่ Windows แล้วก็มาตั้งที่ Model Info เห็นว่ามันติ๊กว่าแสดงหน่วยฮะนี่พอดีผมตั้งไว้ default ของผมมันเป็นแสดงหน่วยฮะแต่พอสร้างจริงๆทีนี้ถ้าเราเอาออกอันนี้มัน run พร้อมกันได้เพราะว่ามันไม่เป็น default ตัวนี้นะฮะ อ่านี่เห็นว่าหน่วยหายไปละหน่วยหายไปละอันนี้ผมขอลบทิ้งนะฮะอันนี้ต่อมานะครับถ้าผมปรับตัวนี้เป็นเมตรนะฮะปรับตัวนี้เป็นเมตรพอปรับตัวนี้เป็นเมตรสั่งสร้างมาปั๊บออกมาเหลือประมาณสองเมตรอ้าวเศษหายครับเศษหายเพราะว่าไม่มีทศนิยมฮะใครเล่นหน่วยเป็นเมตรต้องเอาใหม่ลบทิ้งไป run อีกที่อ่าออกมา หนึ่งจุดห้าศูนย์ศูนย์ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมครับ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตรก็คือ หนึ่งจุดห้า เมตรดังนั้นใครที่ชอบเล่นหน่วยเป็นเมตรนะครับก็ตั้งตรงนี้ไปเอาทศนิยมกี่หน่วยว่ากันไปก็ตั้งตาม Model Info ของใครของมันก็แล้วกันนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นความสามารถใหม่ที่ปรับปรุงขึ้นมานะครับตอนนี้ก็เห็นได้ว่าเส้น grid ไม่ต้องไปเซตหน่วยมิลลิเมตรไม่หน่วยเมตรแล้วนะครับเพราะว่ามีแฟนเพจถามมาว่าจะแก้เป็นเมตรทำยังไงดีครับอาจารย์ก็ตั้งที่ Model Info แล้วกันนะครับเวอร์ชันนี้ได้มาแล้วแน่นอนครับมันก็จะมีความสามารถตัวนี้ติดเข้าไปในเจ้าตัวปุ่มตัวนี้ด้วยฮะงั้นถ้าปุ่มตัวนี้เราตั้งเป็นเมตรนะครับหน่วยก็ออกมาเป็นจุดๆสองสองเมตรเช่นเดียวกันนะครับถ้าตอบโอเคไปปั๊บนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะสร้างหน้าตัดคานมาพร้อมกับทศนิยมสามตำแหน่งนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้เลื่อนนะตัวนี้ผมก็ขอปลดออกอ่าส่วนตัวผมชอบเป็นมิลลิเมตรขอกลับมาคืนแล้วกันฮะศูนย์ เรียบร้อยอันนี้ผมก็ขอกลับมาเซตหน้าตัดนะครับออกมาเป็นหน่วยในลักษณะของแบบมิลลิเมตรปั๊บออกมาแล้วครับอันนี้ก็เป็นแบบ basic แรกสุดเลยนี่ออกมาแบบ basic แรกเลยก็ได้หน้าตัดหนึ่งตัวนะครับขอทำการสั่ง move ไปไว้ด้านข้างก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวผมจะทำการเตรียมหน้าตัดคานไว้สักนิดนึงก่อนนะครับอันนี้ก็เป็น อย่างที่บอกครับ อันนี้เป็นเหล็กบนเราไม่สนใจเรามาดูตัวเหล็กล่างอ่าเหล็กบนผมขอปรับใหม่เป็นเบอร์ สิบหก แล้วกันนะครับ อันนี้ขอปรับเป็นเบอร์ สิบหก เหล็กเสริมพิเศษขอปรับเป็นสัก สอง เส้น ดี บี สิบสอง แล้วกันนะครับอ่าพอตอบโอเคก็ได้อีก section หนึ่งฮะเตรียมเอาไว้แล้วกันนะครับ move ต่อมาเมื่อเราต้องการทำงานเดี๋ยวขออีกสัก section หนึ่งขออีกสัก section หนึ่งอันนี้ขอเปลี่ยนเหล็กบนนะครับ อันนี้ขอเปลี่ยนเหล็กบนเป็นเบอร์ ยี่สิบ อันนี้ก็คือเหล็ก main เป็นเบอร์ ยี่สิบ บนล่าง ยี่สิบ นะครับ อันนี้ต้องระวังดีๆ เพราะว่า edit ไม่ได้นะครับ รุ่นหน้าเดี๋ยวผมจะให้คลิกแล้ว edit ได้ เพราะตอนนี้ผมก็เริ่มรำคาญเหมือนกัน คือถ้าสร้างผิดต้องสร้างใหม่ตลอดเลย น่าเบื่อมากๆ เอาละ อันนี้ก็ใส่เข้าไปเลย สี่ เส้นเบอร์ สิบหก แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเหล็ก ดี บี อาร์ บี เก้า นะครับโอเค ได้ section หนึ่งแล้วครับ move กระดึบมาตรงนี้นิดนึง เอาละ เมื่อ section เราพร้อมแล้ว ผมสร้าง section จาก tool ของเราแล้วนะครับ ต่อมาผมจะทำการใช้ปุ่มตัวนี้ แต่ปุ่มตัวนี้เราต้องเลือกวัตถุก่อนฮะ ถ้าไม่เลือกมันก็นิ่งๆฮะ เอ้ย ไม่ได้เลือกอะไรเลย ไม่เลือกอะไรก็เฉยฮะ เฉย งั้นเราต้องเลือก Object สักตัวหนึ่งก่อนฮะ พอเลือก Object ตัวหนึ่งเสร็จนะครับ เราก็ทำการกดปุ่มปั๊บ มันจะขึ้น dialog มาแล้วฮะ ให้ยาว สาม เมตร บนตรงล่างตรง ตอบโอเค ปั๊บมาแล้ว เฮ้ย มาแล้วแล้วไงต่ออ๋อมันไม่สวยฮะ เราก็ต้องกดดูว่า อ๋อ X-ray mode เป็นแบบนี้ หรือจะใช้วิธีเติม Material ก็ได้ฮะ ผมก็จะเติม Material ไป ใช้สักสีหนึ่งแล้วกันนะครับ กดเป็น New Material ขึ้นมา พอ New Material ขึ้นมาก็ตั้งชื่อเป็นสีเป็นคอนกรีตไปแล้วกันฮะ เผื่อว่าหลังเปลี่ยนสีมันจะได้คอนกรีตทุกตัว อันนี้ผมก็เตรียมไว้สำหรับเติมฮะ แล้วก็ให้ transparent opacity หรือถ่ายใสหน่อย opacity สามสิบ ตอบโอเค เทไว้ปั๊บเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ มันก็จะเกิดเอ่อเป็นเจ้าตัวเนื้อคอนกรีตโปร่งใส เห็นไหมว่ามันจะสร้างอัตโนมัติตามตัวนี้เลยครับ ลบทิ้งฮะ ลบทิ้ง ไม่ได้สร้างยากเย็นอะไร กดมาสร้างปุ๊บปั๊บ create ออกมาแล้ว เทสีนิดนึง ถ้าใครไม่สนใจก็ค่อย X-ray หมดก็ได้ฮะ เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะของแบบที่หนึ่ง คราวนี้เราก็มาดูว่า เอ้ย ถ้าผมไม่เอาผมลบทิ้งก่อนนะ ผมลบทิ้งเสร็จผมเลือกหน้าตัดอีกทีนึง คราวนี้ผมขอเปลี่ยนปลายใหม่นะฮะ บนตรงล่างตรงนะครับ คือเป็นงอบนงอล่าง ด้านหลังเอาตรงเหมือนเดิมนะครับ ปั๊บเรียบร้อย เทคอนกรีตลงไปนิดนึงฟรึบอ่า เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ ก็ออกมาแล้วครับ เปลี่ยนสีงั้นจะเห็นว่าตอนนี้เหล็ก main สิบสองเนี่ยผมเลือกเป็นสีแดงไว้นะครับ ก็จะเห็นว่าออกมาเป็นสีแดง เหล็กปลอก อาร์ บี หก ผมเลือกเป็นสีออกเทาๆนะครับ ผมเซตเป็นระบบสีเอามาจากอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็บังคับสีไปก่อน มาดู section ตัวนี้ฮะ ก็กดปุ่ม แล้วก็เลือก section ว่าเอายังไง อันนี้งอบนข้างล่างไม่งอ ตอบโอเค อ่า ออกมาแล้วครับ อันนี้บนบนงอล่างไม่งอครับ เทสีเป็นแบบ transparent ลงไปหน่อย อ่า นี่พอเป็นเหล็กเบอร์ สิบหก เปลี่ยนเป็นสีเขียวครับ เหล็กปลอกยังใช้เบอร์ อาร์ บี หก ก็เป็นสีเดิมฮะ ตอนนี้มันมีเหล็กเสริมพิเศษเป็น ดี บี สิบสอง ก็เป็นสีแดงเหมือนเดิม ใส่ add เข้าไป ตอนนี้ผมเบรกที่ L ส่วนแปดแถวนี้นะครับ ก็จะสร้างให้อัตโนมัติ ดูอีก section หนึ่งฮะ ถ้าสร้าง section แล้วก็ทำการกดปุ่มเช่นเดียวกัน เปลี่ยนเป็น L ส่วนเจ็ดก็ได้ตามแต่ใจเธอ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นอะไรฮะ งอบนงอล่าง อันนี้งองานงอหน้างอหลังอ่ะไปเบอร์สามทั้งคู่ ตอบโอเค เดี๋ยวมันไปดึงขนาดหน้าตัดออกมาเอง เปลี่ยนอย่างเดียวตอนนี้เปลี่ยนแต่สีครับออกมาเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กอีกเบอร์หนึ่งนะครับงั้นถ้าเราต้องการเป็นตัวอื่นเดี๋ยวก็ว่ากันไป อันนี้ก็ทำการ move ไปนะครับ เดี๋ยวก็เป็นการจำลองใช้งานเบื้องต้นนะครับ เราก็ทดลองกันไป เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวนี้เป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้ก็ขอเปลี่ยนเป็นสัก ห้าร้อย นะครับไอระยะหุ้มตัวนี้ก็โอ้ระยะหุ้มไม่ได้ดึงออกมาฮะ ลืมจริงๆแล้วดึงออกจาก section น่าจะดีกว่านะ จริงๆตัวนี้ผมตัดทิ้งได้นะครับ เพราะว่าเราจะตั้งไว้ แต่ตั้งตรงนี้ก็ดีเหมือนกัน ก็ตั้งสดๆนะครับ เหล็กบนเอาเปลี่ยนเป็นสักสามเส้นแล้วกันฮะ ขอเปลี่ยนเป็นสามเส้นเบอร์ยี่สิบแปด อันนี้ก็ขอเป็นเบอร์สามเส้นเบอร์ยี่สิบแปดบนสามเส้นเบอร์ยี่สิบแปด แล้วก็เสริมพิเศษสักสองเส้นเบอร์ยี่สิบแปดเหมือนกัน แล้วก็ใช้เป็นเหล็กเบอร์เก้าตอบโอเค ได้ section มาแล้วครับ กดเลือก section เสร็จกดปุ่มสามมิติ ตอบโอเค เดี๋ยวบนตรงล่างตรงนะผมชอบงอบนงอล่างผมชอบเบอร์สามนะ แล้วแต่คนชอบนะ อันนี้ก็ลองไล่ไป พอเราเอาไปทำเสร็จมันจะไปประกอบคาน แต่ตัวนี้มันจะมีข้อเสียนิดนึงก็คือ เวลาเราคำนวณเหล็กเบอร์ใหญ่ๆนะครับ มันจะ งอค่อนข้างเยอะฮะ เพราะตัวนี้ผมใช้วิธีคำนวณก็คือเป็น สี่ ดี บี หก ดี บี ตัวนี้เดี๋ยวอนาคตมันควรจะตั้งในตัวระยะงอเขาเรียกนะ เป็นส่วนของ diameter ตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวต้องตั้งสเปคตัวนี้เพิ่ม แล้วส่วนที่ยืดตัวนี้ต้องกำหนดได้ครับว่าจะเอา สิบหก เท่า หก เท่าอะไรก็แล้ว แต่นี่ผมเอาตามมาตรฐานไปก่อนก็คือ สิบสอง เท่าของ diameter เหล็กยิ่งใหญ่ยิ่งยืดเยอะฮะ มันก็จะล้วงลงมาค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็ปรับไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นต้นแบบนะครับ แต่จะเห็นได้ว่าเมื่อมันเป็นต้นแบบเบื้องต้นสำหรับงานบ้านธรรมดา สอง ชั้นนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาทดลองให้ดูสำหรับบ้านธรรมดา สอง ชั้นนะครับอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าสำหรับ tool ตัวนี้มันก็จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับ ในรุ่น สิบ ก็คือสามารถสร้างคานง่ายๆได้ ถ้าเกิดใครต้องการเอาไปทำเป็นลักษณะของคานต่อเนื่อง เราก็อาจจะไปทำการจัดไอ้อะไรฮะด้านหน้าด้านหลังให้ไม่เท่ากันนะครับ ถ้ากรณีที่เป็นคานต่อเนื่องเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีก็คือตั้งด้านด้านอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยให้เป็นงอบนงอล่าง ส่วนปลายด้านท้ายนะครับ ถ้าเสามันกว้างสักสิบเซนก็ยื่นไปสักประมาณแค่ร้อยพอสิบกับสิบครึ่งหนึ่งของเสา แล้วปลายด้านนี้ก็ปล่อยให้เป็นตรงไปซะพอเราตอบโอเคนะครับ เราก็จะได้คานเข้ามาหนึ่งตัว ก็จะเห็นว่าคานตัวนี้มันก็จะมีลักษณะก็คือ มันจะเป็นคานที่ปลายด้านหนึ่งยื่นเข้าไปในเสาริม อ่างอได้ แต่ปลายด้านนี้นะครับ เป็นเสาชนเสา พอเราทำคานลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้อีกตัวหนึ่ง มันก็จะมีลักษณะก็คือมันก็จะต่อเนื่องกันไปฮะ ยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมทำการ copy ออกไปนะฮะ เดี๋ยว copy ต้องให้มันตรงกัน อันนี้ อันนี้ อันนี้จะไม่ตรงกันเป๊ะๆนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมขยับเอาอีกทีนึง เวลามันสร้างจะสร้างจาก center นะฮะ ดังนั้นพอเราสร้างถ้าไม่ center นักเราต้องขยับ อันนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นสักสองเมตรแล้วกันนะฮะ สองเมตรแปดสิบ บนตรงล่างตรง ตอบโอเค แล้วก็เทสีลงไป เอาละครับ ประมาณนี้ฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะ demo ให้ดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ move นะฮะ พยายาม move ให้มันมาติดกัน จริงๆ ถ้าเขียนด้วยแปลนคานวันนี้มันจะง่ายฮะ เวลาเรามีแปลนเป็นไกด์นะครับ มันจะขยับค่อนข้างง่ายกว่านี้นะครับ เอาเป็นว่าเอาไปทดลองดูก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับใน เวอร์ชันนี้นะครับ ไปลองทดลองดูก่อนแล้วกันนะครับ ปิดท้ายคลิปนี้ก็ขอเชิญสมัครสมาชิกช่อง YouTube เพื่อสนับสนุนช่องการศึกษานะครับ ก็มีอยู่สี่ระดับนะครับใคร ถ้าชื่นชอบผลงานนะครับ ก็สามารถสมัครสนับสนุนช่องสมาชิกช่องได้นะครับสำหรับผู้ที่สมัครสมาชิกช่องแล้ว ผมก็ขอขอบคุณสำหรับค่ากาแฟนะครับอ้าวพิมพ์ผิดอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปแก้ใหม่แล้วแต่ครับเอาละครับก็ขอขอบคุณสำหรับค่ากาแฟนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ